สวัสดีครับ นี่เลย My Little Cat เป็นของค่ายFinding เป็นของค่าย Finding Unicorn นะครับ นี่จะเป็น คอลเลคชันแมวเนาะ My Little Cat นี่ ในกล่องก็จะมี 6 จุ่มนะครับ พี่ต้นเลือกให้หน่อย 1 จุ่มลูก
ไม่เห็น มันกรอบ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวน้องมา <laughs> เดี๋ยวไม่ได้สุ่มเร็วๆ โอเค อ่ะ เราได้ แขกกิตติมศักดิ์ สุ่มเปิดให้เราไปเรียบร้อย ต้นอยากได้แมวดำ
ไอตัวเนี้ย
ป้าป่าไม่อยากได้แมวดำ
อยากได้
ป้าป่าอยากได้แมววิเชียรมาศ
เขียน
คือตัวนี้ นี่ อันนี้ให้ดูกล่องก่อนนะครับ นี่กล่อง จะเป็นประมาณนี้ ทรงกระป๋อง
ไม่ได้
แล้วก็ นี่ แมวในคอลเลกชันนี้
แต่
พี่ต้นอยากได้ตัวไหน
ตัวนี้
ป้าป่าอยากได้นี่
ตัวดำ บ้าเปล่าตัวขาวทำไม
วิเชียรมาศนี่ตัวนี้
เรื่องนี้
แมววิเชียรมาศ
ตัว
แล้วก็มี
สีเขียว
secret ใช่มี secret
หนึ่ง
แล้วก็ ข้างๆก็จะมี QR code ให้สแกนนะครับ มาครับ มาเปิดกัน เดี๋ยวเสียวมันอยู่
นะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ เราต้องเบามือ ตอนนี้น้องมัน เดี๋ยวน้องมันมา
เบาอะไรไม่ได้
อ่ะพี่ต้นมา ไหนคำดูสิ ขนเป็นยังไง
ขนมันนุ่มเหมือน
นุ่มแบบไหน
อันนี้ขาอันนี้ขา
ขาล่ะ
แต่เป็นขา มันขามันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอปะ
ล่ะ
ใช่ ส่วน มันจะแยกออกไหมว่าอันนั้นคืออะไร อะ
อ่ะ มา
ฮะ
กันแล้วกัน
ก็ต้องงง
เอาพร้อมกันนะ
มันมี อะไรไม่รู้
ล่ะ
ใช่
1 2 3 เอาหลุดเฟรม 1 2 3 อุ้ย
ดูไหม
สีขาว ขนเยอะมากไหนดูสิดูการ์ดสิ <coughs> อ๋อนี่เดือตัวนี้
มันเหมือนกันตรงไหน
นี่เลยตัวจริง
ขาวมาก
<laughs> ตัวจริงแบบขนแบบ ขนฟ
ไม่ใชู่ แกะแบบ
เหมือนกลัวผีอะไรสักอย่างอะขนมันนะ นี่ด้านหลังมี QR code ด้วย เรามาดูรายละเอียดกันนะนี่น้องนี้มากับ จี้ ที่เป็น เงินเนาะแล้วก็เป็นไข่มุก ผมก็สีชมพูนะครับ
เป็น
แล้วก็ป้ายแท็กก็จะเขียนว่า Happy Shoton แล้วก็ มีการสลักไว้ว่า Collaboration กับ Finding Unicorn แล้วก็ Zoton นะครับ นี่ด้านหลัง สร้อยก็สามารถแกะออกได้เนาะ ส่วนเท้าส่วนมือส่วนแขนนะครับ นี่เลย ตัวขนาดเท่าไหร่ตัวประมาณเบบี้ทีมากะลองนะครับ โอเค แป๊บๆวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามรับชมวันนี้สวัสดีครับ